สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสมาชิกกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ อาจารย์เช้าชาแนล ช่วง เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในช่วงของการกล่าวถึง เรื่องของอาหารนะครับ อาหาร ที่เรารับประทานเข้าไปทุกวัน ถือว่าเป็นอาหารชนิดใดและก็แบบไหน อาหารของมนุษย์ นั้นมีอยู่กี่อย่าง และอาหารเนี่ยจะพาเราไปไหนจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ถือว่าเป็น เรื่องของ มนุษย์ที่เรา อยู่กับมันทุกวันแต่เราเข้าใจ แค่ไหนนั่นคือเรื่องที่เราจะต้องรู้ในวันนี้นะครับ เราไปดูเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาหาร ใน อัตถิราคสูตรมหาวรรคที่เจ็ด นิทานวรรคสังยุตตนิกาย อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองครับซึ่งอยู่ในประเภท พระสุตตันตปิฎกครับ วันนี้จะกล่าวถึงเรื่องของอาหารสี่ประเภท นะฮะแล้วก็ มันไปเกี่ยวข้องกับ การทำให้เป็นทุกข์ให้เกิดทุกข์ได้อย่างไรนะครับนี้เป็นเรื่องที่ เราน่าจะต้องรู้น่าจะต้องเข้าใจนะครับโดยประเด็นหลักๆเนี่ยมันมีอยู่ว่าอาหารสี่ประการ นะฮะในชาวพุทธในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเนี่ย เรารู้ว่าอาหารเนี่ยมีอยู่สี่อย่างหรือสี่ประเภทด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่ากวลิงกลาหาร นะฮะ อย่างที่สองเรียกว่าผัสสาหาร อย่างที่สามเรียกว่ามโนสัญเจตนาหาร และอย่างที่สี่เนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณาหาร ซึ่งอาหารทั้งหมดเนี่ย เป็นอาหารที่มนุษย์เราเสวยอยู่หรือว่าทานอยู่กินอยู่ทุกวันนะครับ แล้วมันทำให้เกิดทุกข์ได้อย่างไรนี่คือคำถามต่อไปนะครับ ผมจะยังไม่อธิบาย ความหมายของอาหารทั้งสี่ประเภทนะครับเพราะว่าไม่อยากจะอธิบายเอง คอยไปฟังดูพระพุทธเจ้าอธิบายดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูก่อนครับว่าอาหารสี่ประเภทเนี่ย มันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ได้อย่างไร ไปดูในพระไตรปิฎกเลยครับ อ่ะล้อมวงกันเข้ามา แล้วก็ไปดูกันเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยากมีอยู่ในกวลิงกราหาร ในผัสสาหารในมโนสัญเจตนาหาร ในวิญญาณาหารไส วิญญาณก็ตั้งอยู่งอกงามในกวลิงกราหารในผัสสาหารในมโนสัญเจตนาหาร หรือแม้กระทั่งในวิญญาณาหารนั้น ในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการตั้งลงแห่งนามรูป ในที่ใดมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ก็ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ในที่ใดมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้นก็ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ในที่ใดมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้นก็ย่อมมีชาติมีชรามรณะต่อไป ในที่ใดมีชาติมีชรามีมรณะ เราเรียกที่นั่นว่าความโศกมีธุลีมีความคับแค้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีน้ำย้อมครั่งขมิ้นสีเขียวหรือสีบานเย็น ช่างย้อมหรือช่างเขียนพึงเขียนรูปสตรีหรือบุรุษ ในมืออวัยวะน้อยใหญ่ แล้วก็เขียนอวัยวะให้ครบถ้วน ที่แผ่นหินสีขาวแผ่นกระดานฝาผนังหรือที่ผืนผ้า แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้ก็เป็นเหมือนกันฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าความยินดีความเพลิดเพลินความทะยานอยากไม่มีอยู่ในกวลิงกราหารในภัสสาหารในมโนสัญเจตนาหารหรือแม้แต่ในวิญญาณอาหารแล้วไซ วิญญาณก็ไม่ตั้งอยู่ วิญญาณก็ไม่งอกงามในกวลิงกลาหารในภัสสาหารในมโนสัญเจตนาหารหรือแม้แต่ในวิญญาณอาหารนั้น ในเมื่อ ในที่ใด มีวิญญาณไม่ตั้งอยู่งอกงาม ในที่นั้นก็ย่อมไม่มีการหยั่ง ลงแห่งนามรูปในที่ใด ไม่มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลาย ในที่ใดไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้นย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไป ย่อมไม่มีชาติไม่มีชราไม่มีมรณะ เราเรียกที่นั้นว่าไม่มีความโศกไม่มีธุลีไม่มีความคับแค้น เปรียบเหมือนบุคคล เปิดหน้าต่างปราสาทด้านตะวันออกแสงสว่างย่อมส่องเข้าไปตั้งอยู่ที่ฝาผนังด้านทิศตะวันตก ถ้าฝาผนังด้านทิศตะวันตกไม่มีแสงก็ตั้งอยู่บนแผ่นดินถ้าแผ่นดินไม่มีก็ย่อมตั้งอยู่บนแผ่นน้ำถ้าแผ่นน้ำไม่มีย่อมไม่ตั้งอยู่ได้ในที่ใด ในที่ใด เลย นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับเป็นพระดำรัส ในการสอนธรรมของพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับเรื่องอาหาร อาหารนั้นมีความสำคัญไฉน หลายคนเนี่ยเวลากินอาหารก็มีรู้สึกมีความสุขรู้สึกเพลิดเพลิน ในอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็น วัตถุนะฮะอย่างข้าวปลาอาหารหรืออาหารที่เป็นผัสสะที่ทำให้เกิดเวทนาอาหารทำให้เกิดสุขเกิดทุกข์อะไรต่างๆจนกระทั่งโดยรวมแล้วอาหารเนี่ยมันทำให้เราเกิดมาพอเราเกิดปั๊บเนี่ยมันก็จะมีชรานะครับมันก็จะมีเจ็บมีแก่มีตาย และโดยรวมแล้วก็คือมีทุกข์นะครับโดยสรุปรวมยอดของคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นการยินดีในอาหาร ก็คือการยินดีในการเกิด เมื่อมีในมีการเกิดมันก็มีทุกข์นะครับเมื่อมีทุกข์การที่เราจะดับทุกข์ได้ เราดับอะไรครับดับอาหารหรือว่าดับความยินดีในอาหารนะครับพระพุทธองค์ก็เปรียบเสมือนว่า จริงๆแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยก็เป็นแสงอาทิตย์นะครับเมื่อสาดส่องมา แล้วมีความยินดีก็คือมีฝาผนังทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยเปิดหน้าต่างด้านทิศตะวันออกเนี่ยนะครับแสงอาทิตย์ส่องมามันก็จะไปทาบทาในแผ่นผนังถ้าไม่มีแผ่นผนังก็จะ พุ่งเลยไปสู่พื้นดินถ้าไม่มีแผ่นดินก็พุ่งเลยไปสู่มหาสมุทรนะครับและถ้าไม่มีมหาสมุทรนะครับ อาหารนั้นหรือความยินดีนั้นเนี่ยก็ไม่มี เมื่อไม่มีก็คือไม่มีการเกิดเมื่อไม่มีการเกิดความทุกข์ทั้งหลายก็มาลายไปสิ้นนะครับตรงนี้แม้อธิบายขนาดนี้ก็ยังถือว่าเป็นปริศนาธรรมอยู่นะครับท่านต้องฟังและก็ต้องเข้าใจสำหรับผู้ที่ปฏิบัติก็คือทำสมาธิตั้งสติให้มั่นจนเกิดปัญญาก็จะเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งครับเอาละครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แชร์ไปเพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศลได้บุญได้กุศลนะครับก็ขอให้ทุกท่าน เห็นในธรรมหรือที่เรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรมขอให้เจริญในธรรมครับ สวัสดีครับ